สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติน,น,นันทบุรีตอนนี้บอกได้เลยว่าเส้นทางขึ้นอุทยานสะดวกสบายมากทางเทคอนกรีตอย่างดีถึงอุทยานกันเลยทีเดียวค่ะ ลานกลางเต็นที่นี่บรรยากาศดีมากๆสะอาดสะอ้านเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆบรรยากาศลานกลางเต็นที่หนึ่งลมพัดมาเย็นๆกำลังสบายเลยทีเดียวเลยค่ะที่อุทยานแห่งชาตินันทบ,บุรีสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ ึ้นและตกได้ทั้งสองฝั่งกันเลยทีเดียวเราจะพาเพื่อนๆไปลานกลางเต็นท์ที่สองกันนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากลานกลางเต็นท์ที่หนึ่งมากนะ สามารถเดินหรือขับรถยนต์ลงมาที่ลานกลางเต็นที่สองได้

จุดชมวิวลานกลางเต็นที่สองจุดนี้จะมองเห็นพระอาทิตขึ้นในตอนเชา้าสำหรับในส่วนห้องน้ำของอุทยานที่นี่สะอาดมากๆ แบ่งเป็นสุข,ขาและห้องอาบน้ําวิวโดยรอบของอุทยานลมพัดมา you, เอื่อยๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นหลังที่สี่ภายในบ้านพักมี3ห้องนอนสองห้องน้ำและมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่าบริการคือหละ1 5น0บาทเท่านั้น สุดๆยิ่งถ้ามีทะเลหมอกเยอะๆด้วยนะฟินมาก หลังที่หหลังที่สองหลังที่ส,สจะแบ่งเป็นห้องห้องละ500บาทต่อคืนและหลังสุดท้ายหลังที่สี่ say what you wanna say จุดชมวิวดอยวาวซึ่งอยู่ขึ้นไปจากอุทยานแห่งชาตินันทบุรีอีก1กิโลเมตร ถ้ามาหน้าฝนรถเก่งไม่แนะนำค่ะต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนขึ้นมานะคะมาถึงแล้วดอยวาวซึ่งอยู่ในการดูแลของหน่วยจัดการต้นน,นำ้ำน้ำ บริเวณจุดชมวิวบนยอดดอยวาวยิ่งถ้ามาช่วงดอกนางพญาเสือโค้่งบานบอกเลยเลยว่าเป็นสีชมพูไปทั้งดอยเลยทีเดียว บริเวณรอบรอบลานกลางเต็นคือต้นนางพญาเสือโคซึ่งจะบานในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาทั้งนี้แล้วแต่สภาพอากาศต้องเช็คกับทางอุทยานอีกทีนึ ชอ,อินี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ